สวัสดีครับ วันนี้ก็วันหยุดวันอาทิตย์นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะพาแฟนผมไปคาเฟ่ที่ปทุมธานีครับ แต่เดี๋ยวเป็นคาเฟ่อะไรก็เดี๋ยว จะตัดสินใจกันอีกทีนะครับ ว่าจะแวะคาเฟ่อะไร ก็เดี๋ยววันนี้ไปมอไซค์ครับ ทนร้อนหน่อยนะ <laughs> ไปครับ เดี๋ยวขับมอไซค์ไปคาเฟ่ที่ปทุมธานีกันครับ ตอนนี้เราก็แวะกินข้าวกันอยู่นะครับ เป็นไง อร่อยไหม อันนี้ชื่อร้านอะไรนะ
ข้าวต้มเลือดหมู
ก็เป็นร้านต้มเลือดหมูนะครับ อยู่จังหวัดนนทบุรี ก็เดี๋ยวตอนนี้มันก็เที่ยงกว่าแล้ว เดี๋ยวพวกเราก็แวะกินข้าวกันอยู่ นี่ครับ นี่ต้มเลือดหมูที่นี่อร่อยอยู่นะครับ เคยกินสองสามรอบแล้ว ก็เดี๋ยวเรากินข้าวกันก่อนนะครับ ไปครับ เดินทางกันต่อนะครับ หลังจากกินอิ่มแล้วก็ ขับรถต่อครับ ตอนนี้หลังจากที่พวกเราขับมอไซค์ตากแดดกันมาตอนเที่ยงเปรี้ยงๆเลยครับ แดดร้อนมาก ก็เรามาถึงที่คาเฟ่ไอเลนแล้วนะครับ อยู่จังหวัดปทุมธานี คาเฟ่ที่นี่ก็นะครับ ก็ข้างในก็จะมี ร้านกาแฟมีอาหารให้นั่งกินนะครับ แล้วส่วน ไฮไลท์ของที่นี่ก็คือด้านหลังครับ จะเป็นดงต้นตาลครับ ที่อยู่ด้านหลังคาเฟ่ไปถ่ายรูปเล่นกันได้นะครับ ก็เดี๋ยวพวกเราจะไปถ่ายรูปเล่นกันที่ไอเลนคาเฟ่นะครับ เดี๋ยวเก็บภาพบรรยากาศในร้านแล้วก็ รอบๆให้ดูนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ตอนนี้พวกเราก็อยู่กันที่ ดิไอรีนคาเฟ่ นะครับ หลังจากที่พวกเราขับรถกันมาตากแดดโคตรร้อนเลยครับ เป็นไงบ้างครับสภาพ แดดร้อนไหม
ร้อน
<laughs> ร้อนมากๆเลยก็พวกเราซื้อน้ำกินไปคนละแก้วครับ แล้วก็เค้กอีกชิ้นหนึ่ง แล้วก็ตอนนี้กำลังถ่ายรูปครับ แล้วก็เก็บ วิดีโอต่างๆให้ดูครับ คงเก็บไม่ได้เยอะครับ คนเยอะอยู่เหมือนกัน ก็เลยถ่ายได้น้อย ก็เดี๋ยวจะเน้นภาพนิ่งแล้วกันวันนี้ วิดีโอคงได้น้อยครับ ไป พร้อมยัง พร้อมถ่ายรูปยัง แล้วเดี๋ยวเรากำลังจะกลับห้องกันแล้วนะครับ หลังจากที่พวกเรามาดิไอรีนกันได้สักประมาณเกือบสองชั่วโมงครับกับที่นี่ ก็เดี๋ยวกลับเดินทางกลับกันครับ ก็วันนี้ทริปนี้จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ